กฎแห่งกรรม Case Study โรงเรียนอนุบาลฝันในฝันวิทยา เรื่องที่หนึ่ง ชีวิตรันทด
เตี่ยของลูกเป็นคนดีประจำหมู่บ้าน สมัยนั้นก็ไม่มีการพนัน หรืออบายมุขใดๆทั้งสิ้น ทุกครัวเรือนรู้จักและเคารพเตี่ยมาก แม้กระทั่งทุกวันนี้ แต่เตี่ยก็มีข้อเสียคือ ชอบตีกบ ตกปลา โดยคิดว่าไม่เป็นบาปเพราะนำมาทำอาหาร เตี่ยเคยต้มเหล้าเถื่อนขาย ท่านก็ดื่มเองด้วย เมาแล้วก็หลับไม่ก่อกวนใคร ภายหลังเตี่ยได้มาเป็นเกษตรกร เตี่ยได้ร่วมกับเพื่อน เป็นหัวแรงใหญ่ในการสร้างวัดแห่งหนึ่งในหมู่บ้าน ชื่อวัดสกวด ขณะก่อสร้างนั้น เพื่อนเตี่ยได้เสียชีวิตลงอย่างกระทันหัน ต่อมาไม่กี่เดือน เตี่ยก็ประสบอุบัติเหตุ รถแทรกเตอร์คว่ำ เตี่ยเสียชีวิตทันที เมื่อปี สองพันห้าร้อยหก ด้วยอายุเพียง สามสิบห้า ปี ทำให้กิตติศัพท์การตายอย่างอนาถร่ำลือไปทั่วว่า คนดีเนี่ยยิ่งทำดีมากๆยิ่งตายเร็ว ต่อมาแม่ก็แต่งงานใหม่กับพ่อเลี้ยง เมื่อปี สองพันห้าร้อยเจ็ด พ่อเลี้ยงใจร้ายเป็นหัวหน้าการพนัน สอนคนในหมู่บ้านให้หัดเล่นการพนันและดื่มเหล้า มัวเมาจนกลายเป็นอาชีพเสริมของชาวบ้าน แม้แม่ของลูกเองก็เลิกขายขนม หันมาทำอาชีพนี้เช่นกัน ปัจจุบันนี้เลิกหมดแล้ว หลังจากที่ลูกเริ่มเข้าวัดปฏิบัติธรรม พ่อเลี้ยงลูกถูกลอบฆ่า โดยลวงให้ดื่มน้ำกรด เพราะเป็นนักเลง ตายขณะไปอยู่กับภรรยาคนใหม่ และก่อนไปก็ยังทิ้งลูกสาวที่เกิดกับแม่ แล้วเธอก็ไม่มีอาชีพอะไรทำ มีแฟนกับผู้ชายอีกอย่างน้อยหลายคน จนมีลูกอีกสี่คนต่างพ่อกันหมด เอามาให้แม่ต้องเลี้ยงดู แม่เพิ่งจะเดินได้หลังจากป่วยมาด้วยขาลีบ ยังต้องมารับภาระเลี้ยงดูลูกของลูกสาวที่เกิดกับพ่อเลี้ยงใจร้าย หลังจากเตี่ยเสียชีวิตแล้ว ลูกก็กำพร้าเตี่ยตั้งแต่อายุหกขวบ น้องชายคนเล็กก็ป่วยแล้วตาย ความอบอุ่นขาดหายไปทันที จนลูกและน้องชายคนรองก็ถูกพรากจากอกแม่มาอยู่ที่อยุธยากับอา ตอนลูกอายุได้เก้าขวบน้องชายเจ็ดขวบ คุณอาและคุณย่าซึ่งใจร้ายและไม่เคยคิดถึงหัวอกเด็กใช้แต่อารมณ์ ถูกซ้อมเป็นประจำ ตอนนั้นลูกคล้ายๆกับอยู่ในนรก จนได้วางแผนหนีกับพี่สาว ซึ่งมาอยู่กับอาและย่าตั้งแต่แบบเบาะ ส่วนน้องชายหนีไปก่อนหน้านั้นแล้ว เพราะทนมือทนไม้ไม่ไหว การหนีบางครั้งก็ไม่สำเร็จ เขาจับได้กลับมาถูกซ้อมอีก อาซ้อมอีกทารุณอีกต่างหาก แต่ว่าต่อมาพี่สาวหนีสำเร็จ ตัวลูกเองน่าหนีไม่รอด จึงต้องถูกทรมาน ถูกซ้อมเดี่ยวที่นี่ต่อไป โชคดีที่เตี่ยของลูกมาเข้าฝันคุณอาให้ส่งเสียให้เรียน จนลูกเรียนจบวิทยาลัยครูเพชรบุรีวิทยาลงกรณ์ที่ประตูน้ำพระอินทร์เมื่อปี สองพันห้าร้อยสิบเก้า หลังจากเรียนจบ ก็ตั้งใจว่าจะเป็นครูที่โคราช อยู่กับลุงพี่ชายของเตี่ย ลุงเป็นคนใจดีมากๆ ผิดกับอาเลย แต่แล้วพี่สาวที่เคยหนีไปได้ พี่สาวของลูกก็ชวนมาอยู่ด้วยที่จังหวัดระนอง ซึ่งตอนนั้นพี่สาวแต่งงานแล้ว โดยให้เหตุผลว่าจะได้ไม่ลำบากลงอีก จนลูกตายใจไปอยู่ด้วย แต่แล้วก็เป็นแผนการของพี่สาวของลูก ที่จะเอาลูกไปเป็นภรรยาของสามี ในขณะที่ลูกตั้งท้อง พี่สาวก็หลบหนีไป โดยมีเหตุผลคือธุรกิจล้มเหลว และญาติมิตรก็เข้าใจว่าลูกมาแย่งสามีพี่สาวพี่สาวจึงหนีไป ทำให้ลูกต้องรับภาระและรับผิดแต่ผู้เดียว โดยไม่ปริปากบอกใคร เพราะรักพี่สาวมาก สามีเลี้ยงด้วยหมัดและเข่า ลูกอยู่อย่างทรมาน แม้ว่าจะตั้งท้องอ่อนๆ สามีก็ทารุณลูกทั้งร่างกายคำพูดและจิตใจ แต่ถึงกระนั้นก็มีลูกด้วยกันสองคน หญิงหนึ่งชายหนึ่ง ลูกเคยคิดที่จะฆ่าตัวตายทั้งๆที่ท้องลูกชายอยู่ โดยกินยาฆ่าแมลง ได้ดื่มและกินยาลงไปมากๆ แต่ก็ไม่ตาย เลยต้องทรมานอีกต่อไป ต่อมาลูกวางแผนตามพี่สาวกลับมาได้สำเร็จ แล้วลูกก็หนีแทน ลูกหาวิธีหนีอยู่หลายรอบ จนครั้งสุดท้ายหนีจากโรงพยาบาลทั้งๆที่มีรอยเย็บแผลที่ใบหน้า ลูกหนีมาอยู่กับญาติในกรุงเทพ มาขายขนม ต้องตื่นแต่เช้ามืด ทำขนมไปขายตามถนน โดยมีลูกสองคนเดินตาม เหนื่อยหามรุ่งหามค่ำ ขายทุกอย่างทั้งขนม ข้าวเหนียวไก่ย่าง ทั้งกลางวันกลางคืน จนบ่อยครั้งที่คิดน้อยใจจะไปมีอาชีพเป็นผู้หญิงไม่ดี แต่รักลูกทั้งสองและชื่อเสียงของตระกูลเลยไม่ทำ พี่สาวลูกและสามีก็ยังคงตามหาลูก จนตามมาเจอครั้งสุดท้าย เขาก็ไปขโมยลูกสาวและลูกชายทั้งสองกลับระนอง พรากแม่และลูกให้จากกัน ตอนนั้นลูกชายอายุได้เพียงสิบแปดเดือน ส่วนตัวลูกเองนั้นอายุได้ยี่สิบห้าปี เสียใจมากแทบเสียสติเป็นบ้า ต่อมาลูกก็ตั้งเนื้อตั้งตัว ระหกระเหินจนสามารถตั้งร้านอาหารได้ลุ่มลุ่มดอนดอน เริ่มศึกษาธรรมะ ปฏิบัติธรรม แล้วก็ได้มาแต่งงานกับคนอังกฤษ จนตัดสินใจมาอยู่กับคนอังกฤษ ตอนอายุสามสิบแปดปี ลูกขอความเมตตา กราบเรียนถามพระเดชพระคุณหลวงพ่อ ดังต่อไปนี้เจ้าค่ะ ลูกไปทำกรรมอะไรมา ต้องร่อนเร่พเนจร ลำบากอดมื้อกินมื้อ และพลัดพรากจากพ่อแม่ของตัวและลูกของตัวตลอดชีวิตเลยเจ้าคะ ทำไมต้องแวดล้อมไปด้วยคนภัยคนพาล คนคิดแต่จะเอาเปรียบ ไม่ทราบว่าเตี่ยตอนนี้อยู่ที่ไหน ทำกรรมอะไรมา แล้วจะช่วยเตี่ยได้อย่างไรเจ้าคะ ไม่ทราบว่าพ่อเลี้ยงตายแล้วไปอยู่ไหนคะ แล้วพ่อเลี้ยงกับแม่และลูกทำกรรมอะไรร่วมกันมา จะหนีกรรมนี้แบบไม่ต้องเจอกันอีกได้อย่างไร สามีกับพี่สาวและลูก ทำกรรมอะไรร่วมกันมา จึงต้องมาจองล้างจองผลาญกัน จะหลบหนีกันได้อย่างไร จึงจะได้ไม่ต้องมาเจอกันอีก คุณอาน่าเป็นคู่อาฆาตอะไรกับลูก ทำไมต้องมาเลี้ยงดูลูก แต่ก็ทรมานและซ้อมลูกมาตลอด กราบนมัสการ พระเดชพระคุณหลวงพ่อ ด้วยความเคารพอย่างสูงเจ้าค่ะ
สงสารจังเลยลูกเอ้ยสงสารจังเรามาดูกันแล้วกัน ชาติในคือมันหลายๆชาติมารวมกันนะจ๊ะ
ครับ
ในอดีตนั้นน่ะ ไปมีสามีคือไปเป็นภรรยาของสามี ที่เคยมีภรรยามาก่อน
ครับ
แต่ภรรยาเก่าเขาเสียชีวิต
ครับ
แล้วมีลูกติดมาสองคน
ครับ
เข้าใจตรงนี้ไหมจ๊ะ
เข้าใจครับ
และอยู่ด้วยกันมาก็มีลูกใหม่ด้วยกัน พื้นฐานน่ะในชาตินั้นน่ะ เป็นคนโหดร้ายเจ้าอารมณ์น่ะ เกิดมีความรังเกียจลูกติด ก็แกล้งต่างๆนานา
โอ้
เช่น เวลาสามีไม่อยู่ก็จะเฆี่ยนตีดุด่าว่ากล่าวทุกอย่าง
ครับ
ส่วนสามีก็มักจะเข้าข้างลูกใหม่ เวลาเด็กทะเลาะกันเนี่ยลูกเก่ากับลูกใหม่จะเข้าข้าง ลูกใหม่
ครับ
ส่วนตัวเองก็เกลี้ยกล่อมกับลูกเก่ามาก จนเด็กทนไม่ได้เลยหนีไปทั้งสองคน
โอ้
แล้วก็ ตัวเองก็จะอารมณ์ ไม่ค่อยจะได้ทำทาน จึงส่งผลมาในชาตินี้ในวัยเยาว์นะลำบาก
ครับ
บวกกับกรรมไม่ที่ไปทารุณเด็กนั่นแหละ แล้วเด็กมันหนีไปเนี่ย ชีวิตในชาตินี้จริงระหกระเหินพอเข้าใจไหมเนี่ย
เข้าใจครับ
ส่วนคุณอาของลูกนั่น ส่วนหนึ่งอา ที่คอย ทรมานซ้อม
ครับ
อยู่เรื่อยๆนั่นแหละก็คือ อดีตลูกที่ติดสามีจากชาตินั้นแหละ
โอ้
ได้จองกรรมจองเวรแค้นกันมานะ
โอ้
ทันไหม
ทันครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวมันซ้อนกันอีกหลายชาติแต่มันจะซ้อนกันอันนี้มันยากที่สุดเลยเนี่ย
โอ้ โอ้
ที่แวดล้อมด้วยคนพาล เพราะตัวเองก็มีเชื้อพาลหมายหมายถึงชาติในอดีตเนี่ย
ครับ
แล้วมันติดมา มีในสมัยหนึ่ง เกิดเป็นผู้ชายเนี่ย นี่ชาติแล้ว
ครับพี่ชาย
แล้วก็ทำแสบเอาไว้เยอะทีเดียว
โอ้
ทั้งสุรานารีการพนันเอาหมดทุกอย่าง
โอ้
อยู่ในหมู่เพื่อนที่เป็นนักเลงหัวไม้เป็นต้น ผสมกับกรรมที่ทำไว้กับลูกติดสามีมารวมกัน
ครับ
ก็เลยเจอสิ่งแวดล้อมที่มีแต่คนพาล
ครับ
ส่วนเตียตายใหม่ๆก็เป็นสัมภเวสี ร่อนเล่อยู่แถวนั้น ไม่ไปลงอบายเพราะบุญตั้งใจสร้างวัด
โอ้
ตอนนี้ ได้แสวงหาที่เกิดได้แล้วเกิดมาเป็นมนุษย์
ครับ
มากลับเนื้อกลับตัวกันใหม่ พ่อเลี้ยงตายไปแล้วน่ะ เพราะถูกฆ่าตายน่ะ
ครับ
ไปตกนรกขุมหก
โอ้
ขุมการพนัน
ครับ
สุราการพนันเป็นหลัก
ครับ
ทรมานมากเลยตอนนี้ พ่อเลี้ยงที่ทรมานตัว ตามไม่ทันนะจะอ่านในชาติ
ครับ
เคยเป็นเพื่อนเก่าสมัยเป็นนักเลงด้วยกัน
โอ้
ในชาติที่เป็นผู้ชาย
โอ้
นี่เห็นไหมมันซ้อนกันเนี่ย
โอ้
และต่างก็ทำแสบด้วยกันทั้งคู่
โอ้
แล้วก็ไปลงนรกมารอบหนึ่งแล้วเนี่ย
อ๋อ
ทั้งคู่เลย
โอ้
ได้ขึ้นมาใช้เศษกรรม ส่วนตัวเองในตอนนี้เนี่ยไอ้กรรมเจ้าชู้ ก็มาทำให้เกิดเป็นผู้หญิง
ครับ
และมีเชื้อพานด้วยนะ มีเชื้อพานด้วยกันกับ พ่อเลี้ยงคืออดีตเพื่อนเก่าอะ
ครับ
มาเจอในชาตินี้ไง
โอ้
บวกกับกรรมที่ทำเอาไว้กับลูกเลี้ยงในชาติที่เป็นผู้หญิง
ผู้หญิง
แล้วมัน
ครับ
สับสนหรือเปล่าเนี่ย
ไม่ครับ
เลยทำให้เจอกัน พอเจอกันแล้วก็เลยลุยกันนั่นแหละ
โอ้
เข้าใจไหมจ๊ะ
เข้าใจครับ
แต่เดิมตัวเองกับพี่สาวอามาตอนนี้
อ่า
เกิดเป็นผู้ชายเป็นพี่น้องกัน
ครับ
พี่สาวก็ไปเป็นพี่ชายตัวก็เป็นน้องชาย สามีคนปัจจุบันนี้ เคยเกิดเป็นผู้หญิง
อ่า โอ้
สับสนไหมเนี่ย
ไม่ครับ
เป็นเมียของพี่สาว
อ่า
แต่พี่สาวชาตินั้นก็เจ้าชู้มีเมียหลายคนน่ะ
อ๋อ
ก็จะไปอยู่กับคนโน้นคนนี้เนี่ย ก็ทำให้เมียในชาตินั้นเหงาว้าเหว
ครับ
พอว้าเหวก็มามาแหววกับ
น้องชา
น้องชาย
น้องชาโอ้
น้องชายก็เลยรับเซ้งต่อมาโอ้ยเศร้าจังเลย
โอ้ โอ้
แล้วก็อยู่ด้วยกันมาเนี่ย แม้แต่เซ้งต่อกันมาก็ตามเนี่ย ก็ชั่วคราว
ครับ
ไอ้เชื้อพาในตัวของตัว ก็บันดาลให้อยากจะมีเมียใหม่
ครับ
ก็หาเรื่องทะเลาะกดขี่ข่มเหงกับ ภรรยาในชาตินั้น
ครับ
เพื่อจะไปมีเมียใหม่ไง
อ๋อ
กรรมเวรเลยผูกกันเลยต้องมาเจอกันชาตินี้แต่กลับตาลปัตร
อ๋อ
ภรรยาเก่ากลับมาเป็นสามีในชาตินี้
ครับ
สามีทั้งสองในชาตินั้นกลับมาเป็น
พี่
ภรรยา คนโตกับคนเล็ก
ครับ
อ่า อย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้เคลียร์ไหม
เคลียร์ครับ
เข้าใจป่ะเจ้าเนี่ย
ทานครับ
โอ้สงสารอย่างลูกเอ้ย ถ้าจะให้หมดกรรมก็ต้องหมดกิเลส
ครับ
หมดกิเลสก็หมดกรรมหมดกรรมก็หมดวิบาก
ครับ
คือไปเป็นพระอรหันต์
ครับ
แต่ว่ามันลำบากมันยากในชาตินี้เนี่ย เอางี้แล้วกันถ้าอยากจะหนีกรรมทั้งๆที่ยังไม่หมดกิเลสแล้วก็ ต้องไม่คบคนพาล
ครับ
ต้องสร้างบุญให้เยอะๆทั้งทานทั้งศีลทั้งภาวนาและอธิษฐานจิตนะลูกนะ
ครับ โอ้
แล้วชีวิตจะสดใส
โอ้
จะเจอแต่คนดีที่เป็นบัณฑิตไม่เจอคนพาล
ครับ
เพราะว่าเราไม่มีเชื้อพาล
ครับ